ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองหานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่9ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก668 435ครับเลขล่างก็ออก84เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับวันพุธที่9ตุลาคม2567ลาวพัฒนาเซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูด9กับ5เก่าบ่มาแต่ว่ามาหาเนาะพี่น้องเนาะครับชุดวิ่งเพิ่นก็มี4มี0มี5มี9ครับ5ก็มา4ก็มาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่ อาจารย์เพิ่นเน้นใน94ออก84ครับ50 54ออก35นะครับ เอา งวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพอเตรียมภาพมาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาเซียนหนองหาน นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหาน ครับบนล่างพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์กัน บนล่างสองตัววิ่งลูด 9 กับ 4พี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ 8635ครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับ เด่น 95 94 93นะครับ ยังวัดนี่บ่ไปใช้มาใช้เนี่ยมันมักจับไปดีเลยพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้ ตัวรองนะพี่น้องเด้อ รอง 48 45 43นะครับ ครับคือตัวเด่นนะพี่น้องเนาะ บานนี้อาจารย์ให้มากกันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ ครับกันเบิ้ลกันเป่าไว้พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องมานี่ชัดเจนตรงนะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองหานบนล่างวิ่งโลด9กับ4ครับชุดวิ่งกับ8 6 3 5นะพี่น้องเนาะ เด่น 95 94 93 รอง 48 45 43 กันเบิ้ล99 44นะครับ เอาส่วนตัวกันตัวรองจังได๋ก็ พิจารณามึงนะพี่น้องเนาะแต่ว่า48 84ออกแล้ว สิมาอีกบ่นะครับเนาะ หาควายสกๆมันๆควายเขาปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันกับพ่อแต้มในคลิปหน้าเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม